แม่ดอกบัวแดง อุ้ย ใครอยากฟังบ้างฮะแม่ดอกบัวแดง แม่แม่ อยากฟังขอเสียงหน่อยฮะ อย่างนี้ต้องจัดให้แล้ว มาฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 26 สิงหาคม 2566 อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลีโอกันค่ะ โพสต์จาก Facebook ลีโอไมค์หมดหนี้ เจอกันนะครับทุกคน 26 สิงหาคมนะคะ ชมฟรีตลอดงานนะคะ คอนเสิร์ตไมค์ม่วนซื่น ร้องเล่นเต้นสะบัด ลีโอไมค์หมดหนี้ เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ตลาดบ้านฟ้าเลอมาด ลำลูกกาคลอง 6 จังหวัดปทุมธานีนะคะ FC แฟนคลับน้องลีโอที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันนะคะ ชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ